สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยกิ๊กบิวตี้ช็อปนะคะ วันนี้กิ๊กจะมายืดโคนดัดปลายวอลลุ่มให้เพื่อนๆชมนะคะ เคสนี้นะคะกิ๊กใช้น้ำยาสูตรแข็งแรงลงโคนผมนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาสูตรปานกลางลงส่วนปลายผมนะคะ ผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพกเพื่อป้องกันผมช็อตด้วยนะคะ จะทิ้งเวลานะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ เคสนี้นะคะลอนจะไม่เยอะจะตัดทรงผมนะคะ layer ฟาร่าต่ำๆนะคะ พอตัดผมเสร็จแล้วก็นำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีของสามบวกหมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ สามถึงห้า นาที จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วรองพื้นด้วยทรีทเมนต์นาเมซี่ แล้วก็มาลงน้ำยายืดได้ดัดได้ของสามบวกได้เลยค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นของผมได้แล้วก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบเพื่อชะล้างสารเคมีที่ตกค้างนะคะ แล้วก็บำรุงทำสปาร้อนด้วยทรีทเมนต์นาเมซี่นะคะ จากนั้นก็เป่าผมให้แห้งสนิทแล้วนำลูกค้ามาม้วนลอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนการม้วนลอนนะคะ นำปลายผมจุ่มน้ำอุ่น จากนั้นฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนค่ะ หวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ เคสนี้กิ๊กใช้แกนอยู่ที่เบอร์ สิบแปด ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบสอง ค่ะปลายผมปานกลางนะคะ จะตั้งไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเดินไฟ สามสิบ นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะขั้นตอนต่อมาเป็นการรีดลบรอยนะคะ รีดโคนผมให้ตรงนะคะ เว้นปลายผมไว้นะคะ เมื่อรีดผมเสร็จแล้วเราก็มาลงน้ำยาโกกกันเลยค่ะ กิ๊กใช้น้ำยาโกกครีมนะคะ ลงตั้งแต่โคนจะหลดปลายเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ การลงน้ำยาโกกนะคะ ถ้าเพื่อนๆเช็คความยืดหยุ่นได้จะลงโกกน้ำหรือโกกครีมก็ได้ลอนที่เด้งเหมือนกันค่ะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของสามบวก แล้วก็บำรุงด้วยสปาเคราตินของสามบวก จากนั้นก็ล้างให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อผมเริ่มแห้งให้เพื่อนๆใส่ argan oil นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ลอนกระชับและลดความชี้ฟูของลอนค่ะ สามารถแนะนำลูกค้าซื้อกลับไปใช้ต่อที่บ้านได้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะ ทรงนี้นะคะดูแลได้สองแบบนะคะ ถ้าเราไม่หวีนะคะ ก็จะออกดูเป็นตัว C curve นะคะ หรือมีลอนหน่อยๆ ถ้าเราต้องการงุ้มๆก็ใช้หวีนะคะ หวีให้เส้นผมเรียงตัวก็จะเป็นเป็นวอลลุ่มตัว C งุ้มค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสั่งซื้อมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ